สวัสดีค่ะเด็กๆ ยังพบกับคุณครูเล็กอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนหน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวของฉันนะคะ วันที่ 15 นะคะ หรือวันพฤหัสบดีที่ 15 กรกฎาคมนะคะ อาชีพของบุคคลในครอบครัว คนแรก ทหาร ครู ตำรวจ คุณหมอ พยาบาล เชฟนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ให้เด็กๆวาดภาพระบายสีอาชีพของบุคคลในครอบครัว และระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ กิจกรรมการอ่านเด็กๆหยิบหนังสืออ่านเก่งพูดดีขึ้นมานะคะ เปิดไปที่บทที่ 19 นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะอ่านหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บโอทบททอีทีไม่เอกที่ บทที่ 19 สรอะสระ อไอไอ สระไอ บทที่ 19 สระไอ ตัวหนังสือสีฟ้านะคะในกรอบด้านบน หออหอ ลออลอ อไอไอ หอลอไอไหล อ่านเป็นคำนะคะ หอลอไอไหล คำที่หนึ่งหลังรูปภาพนะคะ ปอไอไป อไอไอ ฝอไอไฝ หอลอไอไหล ดออกอดอ มอไอไมไม่โทไม้ ดอกไม้ ถอไอไถ นออานา ไถนา ขอไอไขไม่เอกไข่ กอไอไกไม่เอกไก่ ไข่ไก่ ฟอไอไฟ ฟออาฟาไม่โทฟ้า ไฟฟ้า รอองอรองไม่โทร้อง หอไอไหไม่โทไห้ ร้องไห้ ชอไอชัย ยอโอโย ชัยโย อ่านเป็นคำนะคะ คำที่หนึ่ง ไป ไอ ไฝ ไหล ดอกไม้ ไถนา ไข่ไก่ ไฟฟ้า ร้องไห้ ชัยโย เด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาภาษาไทยขึ้น5ขึ้นมานะคะคำสั่งหน้านี้บอกว่า ให้อ่านคำและเลือกคำเขียนใต้ภาพให้ถูกต้อง ดูคำที่อยู่ด้านหน้านะคะช่องแรกด้านหน้า แล้วเด็กๆเห็นรูปภาพด้านหลังไหมคะ ถ้าเห็นรูปภาพด้านหลังมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูนะคะคำที่หนึ่งเมื่ออ่านแล้วถ้าเด็กๆเจอรูปภาพ ที่ตรงกับคำที่อ่านคำแรกนะคะให้เด็กๆเอาคำนั้นไปเติมลงในช่องว่างที่ตรงกับรูปภาพได้เลยนะคะ คำที่หนึ่ง พอแอแพ เด็กๆเจอคำว่าแพรหรือยังคะถ้าเจอแล้วเอาคำนี้ไปเติมใต้รูปภาพแพรเลยนะคะ ต่อไปคำที่สองกอแอวอแก้วไม่โถแก้ว ต่อไปคำที่สาม หอ วอแอ นอแหวนเด็กๆเจอหรือยังคะถ้าเจอแล้วนำคำไปเติมใต้รูปภาพเลยนะคะ เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือพัฒนาอัจฉริยะ QS6 ขึ้นมานะคะเปิดไปที่หน้า 29 หน้านี้คือโลกใต้ทะเล เขาบอกว่าสัตว์น้ำใต้ทะเลมีหลากหลายชนิดเด็กๆรู้จักหรือเคยเห็นชนิดใดบ้างคะ ให้เด็กๆวาดภาพสัตว์น้ำใต้ทะเลและระบายสีภาพให้สวยงาม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ